เดียวยี่สิบบาท
คนขายเห็ดด้วยดิโอ้ อ่าเอาเข้า เข้าคอกก่อน เอาควายเข้าคอกก่อน คนขายเห็ดด้วยดิ มีเห็ดอย่างแน่นะ
เห็ดนางฟ้าเห็ดขาว
เห็ดนางฟ้าเห็ดขาวเห็ดเห็ดที่บด
นางฟ้าภูฐาน
นางฟ้าภูฐาน
นางฟ้าภูฐาน เหลือถุงเดียวอันนี้
เหลือถุงเดียวดิ
มื้ออื่นจะมีใหม่
เห็ดอย่างมือ
นางฟ้าภูฐาน นางลม
นางลมนางฟ้านางลม
ขาวฟ้าภูฐานกับนางลม
เห็ดเห็ดอย่างก็เห็ด
เห็ดนางฟ้าภูฐาน
นางนางฟ้าภูฐาน นางลม
นางลม
มีเห็ดอย่างอีกแน่
ขาว มีขอนขาว
ขอนขาว
นางลม
นางลม
นางฟ้าภูฐาน
นางฟ้าภูฐานเพื่อได้มีหน่อไม้แกงนะไปเอามาแกงนะนะใส่
ติดต่อได้จ้า
ติดต่อได้ติ
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสาม
ติดต่อได้ศูนย์หกสอง ฮะ
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสามหกหกเก้าสาม
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสาม
หกหกเก้าสาม
หกหกเก้าสามเพราะว่ามีเห็ดขายเลยเพิ่นเพิ่นมีเห็ดขาย
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งสามหกหกเก้าสาม
อ่า เอาเห็ดเอาเห็ดไปแกงใส่อันเอาไปหนึ่งก็ได้นะ
หนึ่งก้อยผัดต้มยำปิ้งป่น
ไปหนึ่ง โห
ตัวนี้แกงใส่หน่อไม้
ได้ยาอย่าง โหติ
อันนี้คือถุงละยี่สิบอันนี้
หนึ่งพัดปิ้งป่น ก้อยก็ได้นะ
ก้อยก็ได้
ต้มยำก็ได้
ต้มยำ
เออ
นั่นหลายอย่าง
ได้การได้การ ไปแล้ว ขายเห็ด มีทุกเห็ดอ่ะสัน กระทกรก ค่ำแล้วมานี่มืดค่ำ โอ้หลายเติบได้กระทกรก กระทกรกเยอะโอ้พวงนี้หลายพวงนี้หลายหลาย กระทกรก โอ้ดกเลยกระทกรก อันนี้พันธุ์สีม่วง มันหวานเปรี้ยวๆล้างลำไส้ล้างกระเพาะ กระทกรกสีม่วง ก็ดีแน่มันจังบ่อัน บ่เปรี้ยวนะมันจะหวานออกหวานหวานหน่อย อันนี้ยังบ่สุก เพิ่งจะแก่บ่นี่ยังบ่ม่วงเลยยังบ่สีม่วงเลย โอ้จะค่ำแล้วนี่คือเดือน เดือนข้างขึ้นจะค่ำแล้วมื้อนี้ คือเห็นเดือน เห็นเดือนแล้ว เห็นอะไรก็ถ่าย ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า ทุกคน โชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เงินใช้เยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า